สภาพอากาศวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดชื่อ 28 จว ฝนถล่มรับมืออากาศแปรปรวน เผยแพร่โดยข่าวสด สภาพอากาศวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนถล่ม 28 จังหวัดกรุงเทพมหานครโดนด้วยเตรียมรับมืออากาศแปรปรวนพายุฝนฟ้ากระหน่ำวันไหนถึงวันไหนเช็คที่นี่ลมแรงอุณหภูมิลอดอ วันที่ 14 มีนาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดในภาคเหนือ โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย อ่านข่าว กรมอุตุนิยมวิทยาสภาพอากาศวันพรุ่งนี้ฝนถล่มลมแรงลูกเห็บตกเปิดชื่อ 43 จังหวัดกรุงเทพมหานครโดนเต็มๆ อนึ่งในช่วงวันที่ 16-20 มีนาคม 68 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทำให้บริเวณดังกล่าวมีสภาพอากาศแปรปรวน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้ การสะสมของฝุ่นละออง หมอกควันบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-41 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พัทลุง สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง